การต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้ดูเหมือนกติกาจะไม่เป็นใจ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายเดินหน้าไปสู่การชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์จะต้องถูกพับไปด้วยนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะนี่อาจเป็นห้วงเวลาที่พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะใช้ทุกกลไกทางการเมืองที่มีอยู่ในมือค่ะ เพื่อทวง 15 ล้านคะแนนนะคะที่เคยได้สมัยที่พรรคไทยรักไทยเคยรุ่งเรืองชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายมาแล้วนะคะ แน่นอนว่าหนึ่งในกลไกสำคัญนะคะและเคยใช้ได้ผลมาแล้ว ก็คือพี่น้องคนเสื้อแดงค่ะ ซึ่งเคยเป็นกองกำลังในภาคสนามให้กับพรรคการเมืองทุกเจเนอเรชันของคุณทักษิณชินวัตรที่ผ่านมาค่ะ แม้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ คนเสื้อแดงเองเนี่ยจะมีการแยกตัวออกไปอยู่กับฝั่งตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองในส่วนของพรรครัฐบาล หรือแม้แต่การไปทำงานกับ3ปอค่ะทำให้พลังของคนเสื้อแดงวันนี้ก็ถูกลดทอนลงไปไม่น้อยนะคะ โดยเฉพาะพบว่าแกนนำคนเสื้อแดงหลายคนหลายจังหวัดค่ะ หันไปทำงานการเมืองให้กับพรรคพลังประชารัฐ แม้วันนี้พรรคเพื่อไทยค่ะจะได้เต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อ อดีตแกนนำคนเสื้อแดงค่ะ เข้ามาทำหน้าที่เป็นบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยค่ะ แต่พบว่างานหลักๆนะคะ ก็คือการเดินสายขึ้นเวทีปราศัยไปกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของคุณทักษิณค่ะ ที่วันนี้นั่งในตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ เนื่องจากพรรคเพื่อไทยประสบปัญหาขาดดาวปราศัยค่ะ ซึ่งคุณเต้นณัฐวุฒิก็จะมาเสริมในจุดนี้นะคะล่าสุดคุณณัฐวุฒิค่ะเปิดเผยนะคะว่าในระหว่างที่รอความชัดเจนเรื่องกติกาการเลือกตั้งตัวเขาเองนะคะจะเดินสายโดยวางคิวเอาไว้ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะจะขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ร่วมกับหัวหน้าพรรคแล้วก็หัวหน้าครอบครัวนะคะนำทีมชุดใหญ่จัดเต็มทยอยเปิดนโยบายบางด้าน จากนั้นก็จะมีเวทีต่อเนื่องไปทุกภาคค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออกนอกจากนี้ยังระบุด้วยนะคะว่าการเดินหน้าภาคสนามของคนเสื้อแดงนะคะจะกลับไปกระชับในส่วนของเครือข่ายขยายแนวร่วมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพี่น้องคนเสื้อแดงเก่าควบคู่ไปกับการประสานงานกับคนรุ่นใหม่และการเมืองภาคประชาชนค่ะแต่วันนี้นะคะการเดินยุทธศาสตร์สองขาของพรรคเพื่อไทยค่ะควบคู่ไปกับคนเสื้อแดงในวันที่บริบทการเมืองได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะอาจจะยังไม่ใช่คำตอบค่ะในการผลักดันแลนด์สไลด์ให้กับพรรคเพื่อไทยเมื่อคนเสื้อแดงที่มีอยู่ก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากพอขณะที่มีไม่น้อยนะคะที่เลือกข้างย้ายขั้วทางการเมืองไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐการถูกพรรคภูมิใจไทยดูดยกจังหวัดนะคะหรือแม้แต่การตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อสีไปแล้วค่ะอย่าลืมนะคะว่าก่อนหน้านี้คุณเต้นณัฐวุฒิเองเนี่ยก็เคยเคลื่อนไหวมาแล้วในกรุงเทพนะคะร่วมกับคนรุ่นใหม่แต่คุณเต้นณัฐวุฒิก็ไม่ได้รับการยอมรับจากคนรุ่นใหม่เท่าที่ควรค่ะดังนั้นนะคะภารกิจการปลุกเสื้อแดงยังเป็นโจทย์ข้อยากสำหรับพรรคเพื่อไทยค่ะเพราะยังไม่สามารถการันตีได้ว่าจะสำเร็จหรือไม่